เขียนเนี่ย
อ่ะเวลาค่ำแลงครับผม ตอนค่ำแล้วครับ วันนี้ฟ้ามืดรู้สึกว่าเหมือนจะมีฝนนะครับ ถ้าฝนมามื้อนี้เฮาพายุฤดูร้อนมานี่เฮา
แลนเขาลมเสร็จแล้ว
เห็นในตัวไผตัวมันนี่ <laughs> ดูครับ เราจะอยู่ที่ แจ้งๆเลยนะครับ มาดูเสี่ยท็อปครับเบ้ยมาสั่งมา ผู้ใดถ่ายรูปให้แม่เฒ่าเบิ่งก่อนนะ
เอาครับหนึ่งเท้า
ฮะ มันเป็นยังไงมันคือว่าอยากได้แม่เฒ่านี่ฮะ ไทบ้านไหนล่ะแม่เฒ่านี่ฮะ ฮะ ผู้ใดเสียวเป็นลูกเขยกับมาเด้อเสี่ยท็อปนี่ พูดอ่ะ นี่เฮ็ดหยังครับนี่
ฮะ
เฮ็ดหยังครับ
หนึ่งเขาครับหนึ่ง
หนึ่งเขาโอ้ <laughs> หนึ่งเขาสู้หมูกินเฮ้ย พูดอ่ะ ดังไฟก็เป็นเนาะ <laughs> เออ ฟืนก็ไปหามาเองเนาะ ฮะ <laughs> มันเป็นหยังก่อรถ
ปืนนั่น ปืนหม้อน้ำมันแตกมา
ลูกปืนหม้อน้ำแตก
ครับตกไตเลย
บัดนี้น้ำเลยหัวออกมาวะ
แม่มันไหลออกมาเลย
มันเลยสีดออกมา
ครับ บ้านหาไปเห็นนอนบ่ออกให้เห็น
เจ้
บ้านนี่เหมือนน้ำเหมือนน้ำวะ มื้อเช้ามึงแล่นได้สามเที่ยว
อ่ะ
สามเที่ยวรถขึ้นไปแห้วลูกเช็คไม่ไม่มึงวะ
เลยซ่อมเบิ่งเดี๋ยวบัดนี้
ครับได้กวนวนล่วงนี่ก็เห็นแบง
เบิ่งอันนั้นบ่เบิ่งอันฟรีพัดลมมันบ่
บ่ได้เบิ่งตัวละครับ
ฮะ
บ่ได้เบิ่ง
เบิ่งฟรีพัดลมมันเด้อ เบิ่งปั่น
ถ้าบ่ได้มาได้ตัวนั้นมัน
ฮะ
ตัวฟรีพัดลมมันหัวจะเติมน้ำยามา
หัวจะเติมน้ำยามา โอ้ คันว่าหัวจะเติมมากก็ มันอาจจะมีปัญหา ในจุดนั้น อ่ะบรรยากาศ5 โมงแลงครับพี่น้องครับ5 โมงเย็น กำลังจะพากัน หยุดนะครับ เกาะนี้ยังไม่หมดครับของเรา พรุ่งนี้ครับถึงจะหมดครับเกาะนี้ครับ พื้นที่หลายเอเคอร์ครับ เอเคอร์หนึ่งมีกี่ไร่ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะไปเบิ่งรถ ป๋าทุยก่อนครับพี่น้อง แดดร่มลมตกเลยคิดอยาก ย่างถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโอ้ เป็นจั่งใดน้อครับเสี่ย มื้ออื่นสิแล้วบ่นี่มื้ออื่นเนี่ย
บ่ครับบ่ ได้อยู่นำกันโดนจ้ะครับ
<laughs> เจ้ อยู่นำกันให้มันแล้วเลยเด้อเนาะ บ่แล้วง่ายเด้นั่น
โอ้ไวอยู่เด้มันแตกเข้าแล้ว
ฮะ โอ้ย แต่เกาะนั่นยังบ่ทันออกเบิดอยู่
จะให้จัดการเอาเลยบ่ครับบัดนี้
แม่นครับ อ่ะ พามาชมรุ่น7หน่อย วึนวึนวึน โอ้ย เนี่ยถ้าไม่ใส่ฝาท้ายครับ ก็ใส่ได้ดินน้อย ตรงนี้ได้ระดับมาแล้วครับ เสียงเบ้อเบ้อรุ่น7ครับ เบิ่ม ใส่อยู่ราวๆคันละกี่ตัก ใกล้จบแล้วตอนนี้ปิดทางแล้ว ของฟ้า โคโมสุรุ่น 7 โอ้ เร็วดีเว้ย รุ่น 7 คันนี้ของเรา ฝาทุยครับ ของเราเหลือสูงกว่าหมู่เลย ยังไม่ได้ระดับอีกนะครับ น้ำเข้าหน้าน้องแล้วเนี่ย รถแมคโครเดินลงมาตีครับทีนี้ครับ ตี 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 โอ้ งานเข้าครับ ถอยชนกันครับ แอน ถอยชนกัน งานเข้าแล้วครับ <laughs> แมคโคร แมคโคร โอ้โห เทดินใส่หน้ากันเดี๋ยวเนี่ย โอ้ นึกว่าชนกัน ไม่ได้ชนกันนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ ท่านี้หาดูได้ยากครับ <laughs> ดำสองคันครับ โอ้ นึกว่าชนกันครับเมื่อกี้ ตกใจหมดเลย เอ้า ไม่เทดินขวางหน้ากันอย่างนั้นครับ จะไปยังไงครับคันนี้ โอ้ โอ้